สวัสดีวันหยุดครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ จะมาตามหาไม้พุ่มเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไปจัดแจกันประดับมุมห้องสวยๆเรามาดูกันนะครับว่าที่เรามีอยู่นี้พอที่จะเอาไปเศรษฐีขอดทรัพย์นี่ก็ น่าจะเอาไปทำได้ครับได้แล้วครับหนึ่งก็คือ เศรษฐีขอดทรัพย์ นี่ครับ เอากระถางนี้สวย เล็กนี้ดีกว่าใช้ได้ครับ พรมออสเตรเลีย โอเคครับขนาดย่อมนี้เราเอาไปวางใน กระถางเซรามิกสวยๆของเราเลย พอจะได้ครับก็คือ นี่ครับ โอ้โห พลูด่างครับเดี๋ยวเราเอาไปผสมกับพลูธรรมดาของเราแล้วก็จัดกระถาง เอาเลยนะครับสำหรับเศรษฐีขอดทรัพย์นะครับเราเอาไหลมาปลูกไว้ในถุงดำครับ ตอนนี้เขาออกต้นเล็กๆเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเราก็จะ แยกตรงนี้เอาไปลงใส่ กระถาง เซรามิกสวยๆนะครับ อีกต้นหนึ่งครับก็คือ พรมออสเตรเลีย อนุบาลไว้พร้อมที่จะลงใน แจกันประดับสวยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน เห็นไหมครับ3แจกันเซรามิกสวยๆเอาไม้พุ่มเล็กที่เราเลี้ยง ไว้เองนี่นะครับไม่ต้องลงทุนซื้อจากไหนมา ลงทุนแค่ซื้อกระถางสวยๆเล็กๆก่อนครับ พรมออสเตรเลียเราเอามาใส่ใน กระถางเซรามิก ไม่ยากครับ เอา พรม ออสเตรเลียนี้ลงไปแล้วก็รองด้วยหินข้างล่าง แล้วก็พอลงไปแล้วก็เอาหินขาวๆสวยๆมาวางปิดหน้าหน่อยนึงแค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ เอาไปวาง มุมหนึ่งของห้องวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้ครับ อีกหนึ่งครับนี่ก็คือ พลู นะครับพลูที่เป็นสีทอง สวยเลยนะครับ ปลูกในถุงดำแล้วก็เอามาวางนะครับแล้วก็หินวางคล้ายๆกัน ก็ได้ครับแค่นี้ก็สวยแล้ว นี่ครับ ได้กระถางมาแล้วก็ได้ ต้นของ เศรษฐีขอดทรัพย์ ต้นเล็กๆก็เอาหินรองข้างล่างแล้วก็เอา กระถางของเขาวางลงไปเลยครับแล้วก็เอาหินกลบข้างหน้าแค่นี้ก็ได้แล้วครับ สามารถฟอกอากาศได้ด้วยครับ วันนี้ ได้กระถางสวยๆ ไม้พุ่มเล็กของเรา3ชนิด นี่คือสิ่งที่เกษตรในรั้วบ้านชาแนล จะทำต่อไปก็คือ หาต้นไม้ที่เราพอเก็บได้หาได้ เอามาปลูกเอามาเลี้ยงไว้ถึงเวลาเราก็ค่อยๆหยิบออกมา ทำในส่วนที่ อย่างเช่นใส่กระถางเพื่อเพิ่มมูลค่าของเขา นะครับค่อยๆหัดทำไปแค่นี้ก็ได้ต้นไม้สวยๆในการที่จะเอาประดับบ้านโดยไม่ต้องซื้อมา ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูก ลักษณะนี้มาฝากพี่น้องที่อยู่ทางบ้านให้ได้รับรู้และก็แชร์ประสบการณ์เผื่อพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจะลุกขึ้นมาทำมั่งครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกษตรรั้วบ้านคิดว่าเป็นประโยชน์ก็จะนำมาเสนอ วันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ